สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Slowride Rider นะครับ วันนี้เป็นวันที่24 สิงหานะครับ ผมมี one day trip อยากจะไปน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี แต่ว่าผมไปลอง search หาดูแล้ว เขามีเส้นทางที่ จะเรียกว่าเส้นทางลัดได้หรือเปล่า ก็คือมันเป็นทางลัดระหว่างทองผาภูมิไปจนถึงห้วยแม่ขมิ้นได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะลองไปเส้นนั้นดู ก็เป็นทางดินอีกแล้ว <laughs> ก็เขาว่ามันไม่ยากนะ ผมก็จะลองฝึกๆไป ช่วงนี้ก็กำลังอินกับอะไรแบบนี้อยู่นะ ก็ช่วงนี้ก็จะเป็น one day trip บ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายปีมีโปรเจกต์ใหญ่ แต่ยังไม่บอกนะว่าจะไปไหน เดี๋ยวรอติดตามดู <laughs> เดี๋ยววันนี้ออกจากบ้านกันครับ แล้วก็ไปเริ่มต้นที่ปั๊มน้ำมันสักที่หนึ่งนะ แต่ยังไม่รู้ว่าที่ไหนแล้ว เอาใกล้ๆนี่แหละ จะได้เริ่มจับทริปตรงนั้น โอเคครับ เจอกัน ไม่มีครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะมา reset ทริปกัน ว่าทริปนี้จะเดินทางไปทั้งหมดกี่กิโล เอาเป็นทริปหนึ่งแล้วกันนะ ไม่รู้ทุกคนเห็นไหม โอเค เรียบร้อยครับ reset trip เรียบร้อย เดี๋ยวเดินทางกันต่อ ลุย โอ้ทุกคนครับ ถนนเส้นนี้คือหมายเลข 4023อะนะ ที่ผมดูจาก GPS อะ คือวิวดีมากเลย เดี๋ยวผมจะยืนให้ดู คือมองซ้ายมองขวานี่คือแบบ ภูเขาล้อมรอบเลยนะ มันเป็น ถนนที่เข้ามาทาง วัดพุ อะไรอะพุน้ำวาดอะไรสักอย่างนี่แหละ แต่คือพอเลี้ยวเข้ามาแล้วคือสวยเลยอะ ถนนก็โอเคด้วยนะ ไม่เป็นหลุมไม่เป็นบ่อด้วย โอเคครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปตท.ไซโยกน้อยนะ หาของกินที่เซเว่นครับ ได้ เบอร์เกอร์ สเต็กไก่ มาหนึ่งอันแล้วก็ น้ำเปล่าขวดหนึ่ง ถ้าเดี๋ยวนั่งพักก่อน ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแล้งเอา โอเคครับทุกคนผม พักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ตอนแรกว่าจะเติมน้ำมันที่นี่แต่ว่า น้ำมันมันลดไปขีดเดียวเอง <laughs> ก็เลย ให้เติมดีกว่า ไปเติมขากลับน่าจะพอ ไม่พอก็เข็น <laughs> กจ.
091อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยวแล้วไป ถนนแล้วโค้งสีแดงนี่ผมไม่ชอบเลย <laughs> ทำไมผมมีความรู้สึกเหมือนมันจะลื่นผมไม่มีสีแดงอีกวะ <laughs> โอเค ปลอดภัยไปได้ โอ้ตรงนี้คล้ายๆทางขึ้นปิดล็อกอยู่นะ <laughs> ถนนแบบแตกๆแล้วก็ โค้งเยอะๆไหลทางชำรุดเนี่ยเหมือนด้วย <laughs> แต่ว่าเส้นนี้เหมือนว่า มันจะมีพวกดินพวกอะไรเงี้ย เลอะไหลทางเยอะกว่าทางนู้นนะ ในความรู้สึกผมนะ เวลาขี่ก็ขี่กลางๆกันหน่อยนะ ให้สัญญาณหน่อย เหมือน ทางไปปิดล็อกจริงเลย <laughs> แนวนี้เลย อ๋อตรงนี้คืออุโมงค์สามมิติเหรอ โอ้ สวัสดีครับ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้า วันนี้เราไม่ได้มา อุโมงค์สามมิติ อันนี้อะไร จุดชมวิวเนินสวรรค์อ๋อ เอาซะเลยถ้างั้น โอ้โหโอ้โห พี่รักกันนะโอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมาอยู่ที่ จุดชมวิว เนินสวรรค์แล้วนะ แต่เปี้ยงเลย <laughs> จริงไออุโมงค์สามมิติเนี่ย ผมไม่ได้ยินชื่อมานานแล้วนะแต่ผมไม่คิดว่ามันอยู่ตรงเมื่อกี้ เซอร์ไพรส์เลย แต่ว่าไม่ได้คิดว่าจะมาไง เอาไว้รอบหน้าแล้วกัน มันไม่ไกลจากบ้าน ไปดูวิวดีกว่า ลานตรงนี้มันเหมือน น่ากางเต็นท์มากเลย มีใครรู้ไหมว่าเขาให้กางเต็นท์ได้บ้างไหม เหมาะมากเลย ลมเย็นดีด้วย โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อแล้วนะ GPS บอกเหลือ 36 กิโล แต่ว่า ใช้เวลาเดินทาง ชั่วโมง 20 เลยเหรอ โห ไหวปะวะเนี่ย สงสัยจะเหนื่อย เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวานะ ขึ้นไปต่อ ฮึบ ฮึบ แล้ว ทางดิน แต่ว่ามันเละไหมพี่ เละเลยเหรอ ลำบากเลยใช่ไหม ฝนมันตกเหรอครับ เหรอ ผมจะไหวไหมเนี่ย มันประมาณเดียวกันหมดเลยไหมครับ โอเค โอเคครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองดู ขอบคุณครับ โอ้ พี่เจ้าหน้าที่บอกเละ ชิบหายแล้วไง <laughs> ตรงนี้ยังเป็นคอนกรีตอยู่นะทุกคน เขาบอกว่ามีทำทางแล้วก็ ฝนมันตกลงมาด้วย พี่ครับ พี่ครับ ทางเละไหมพี่ ทางเละมากไหมครับ
มันไม่เละตรงช่วงนั้นแหละไปได้
นิดเดียวใช่ไหม โอเคครับขอบคุณครับ บอกมีเละอยู่ช่วงเดียวเอาลองดู ไปได้ เขาบอกไปได้ เชื่อก็ได้ ไปได้เนี่ย ทางนี้ดีกว่านะ โอ้ย รองเท้าคู่นี้นี่ เละทุกทริปนะ <laughs> ตรงไหนวะ ทางนั้นดูจะ แย่ๆนะ โอ้ตรงนี้เป็นหินลอย ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ โอ้โห ครับ เละมากเลยพี่ หน่อยเดียวนะ โอเคครับขอบคุณครับ ทุกคนพูดว่าหน่อยเดียว มาสักพักแล้วนะ โอ้ย ลื่น โอ้ทางลาดยางเมื่อกี้ผมเห็นอะ เราตรงไปไม่ได้หรอ เออ ผมก็ยัง ไม่เข้าใจเรื่องการ เบรกการหยุดอะไรเงี้ยนะ โอ้โห เอาไปเลยสองหลุม เหลืองแม่มึงไงเนี่ย โอ้โห เมื่อกี้ผมผ่านหมู่บ้านด้วยนะ มีของขายด้วยแต่ว่า แห้งแล้วตรงนี้ ดีนะกินข้าวมา ไม่งั้นน่าจะหิวแย่ เย้ ทุกคน ผม เจอทางลาดยาง แล้ว เฮ้ โอ้ ยางมะตอยสีดำ เส้นถนนสีขาวและสีเหลืองที่คิดถึง เที่ยวน้ำตกครับ เท่าไหร่นะครับ 80อันนี้90
เดี๋ยวลงไปมันต้อง
ครับผม น้ำตกนี่ให้เล่นถึงกี่โมงอะครับ5 โมง ตอนนี้ 3 โมงครึ่งโอเค ครับผม มันครับ เอ๊ะครับ โอเคมากันแรก โอเคครับทุกคนตอนนี้ผม เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ ลงไปดูว่าเขาให้เล่นน้ำตรงไหนนะ ร้อนมากแต่ว่า เมฆโคตรครึ้มเลยตอนนี้ <laughs> สงสัยจะโดนฝนว่ะ มีลานกลางเต็นท์อยู่ตรงนั้น เป็นวิวเขื่อนนะทุกคน วิวเห็นไหม เออ ลืมไปเลยว่าหิว แต่ไม่เป็นไรเล่นน้ำก่อน <laughs> ไป โอ้ อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำเยอะใช่ไหม อย่างชัน วังหน้าผา ไหนอ่ะ โอ้ <laughs> รีบก่อนนะครับ ได้มาแล้ว เล่นได้ถึง 4:30 บอกจุดเล่นน้ำที่แนะนำก็คือชั้น2นะ ชั้น3ก็เล่นได้แต่เขาบอกว่ามันจะตื้น นี่ ทางไปน้ำตกชั้นที่1และ2ห้ามนำอาหารเข้ามานะ แต่ตรงนี้ไม่ใช่น้ำตกนะ โอ้ มีต้นกบ ม่านขมิ้น นี่ โอ้สวยว่ะ สวยจริง น่ารักมาก เล่นน้ำกันดีกว่า เขาบอกว่าน้ำ17 องศาเลยนะทุกคน <laughs> เช็คก่อนว่า กล้องเรา ปิดดีแล้วหรือยัง <laughs> ขอบนี่ยังยืนได้อยู่นะ นี่คือเท้าผมถึงพื้นอยู่นะทุกคน เดินต่อ ฉัน สวยเนาะ อยากนอน โอเคครับทุกคนตอนนี้ เปลี่ยนเสื้อผ้า กลับมาเรียบร้อยแล้ว จัดของอะไรก็เรียบร้อยแล้วพร้อมกับ ผมไม่ได้กินข้าวที่นี่แล้วนะตอนนี้กำลังเปลี่ยนชุดคืน หายหิวเฉยเลย <laughs> แล้วก็ ไม่มีอะไรละ คิดว่า เดี๋ยวน่าจะตรงกลับบ้านเลย ก็เดี๋ยวจะไปคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะ ต้องปิดคลิปว่าไงอ่ะลืม <laughs> โอเคงั้นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Slow Life Rider ด้วยนะครับ <laughs> ไม่รู้ทำมือแบบนี้ไปมันจะมีเอฟเฟกต์ทำได้เปล่านะ ก็ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันทริปหน้า See you จุ๊บจุ๊บ
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The lights so loud.